ธรรมะไตรปิฎก ในเย็นของวันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2563 ณ บ้านไทยเจริญ แดนเกิดพระยาธรรมิกราช ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถามธรรม และขอฟังธรรมจากพระพุทธองค์ท่านดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกปรารถนาที่จะขอเฝ้าทูลถาม ถึงเรื่องของการที่เรานั้นเป็นผู้บรรลุธรรมแล้วอย่างแท้จริงนะเจ้าค่ะ คือวันที่ลูกอยู่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ณ เมืองพุทธคยา ลูกได้เกิดสภาวธรรมในสิ่งที่ห้าว่า พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้บรรลุธรรมแล้วอย่างแท้จริงในที่แห่งนั้น เมื่อสมัยพุทธกาล พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้ที่เข้าถึงความรู้ตื่น รู้แจ้งโลก เปรียบเสมือนประตูที่เปิดแล้ว ไม่มีปิดอีก พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้มีชัยชนะ และไม่แพ้อีก พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้อยู่เหนือกายเวทนาจิตและธรรม ว่างเว้นจากสิ่งสมมุติทั้งหลาย อยู่ในความว่าง พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้มีแสงสว่างแล้ว ไม่มืดอีก พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้บรรลุธรรมแล้วอย่างแท้จริง เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจึงจะขอถึง พระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรม ผู้บรรลุธรรมอย่างแท้จริง ให้ลูกได้ฟัง สามขั้น ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะพระยาธรรมเอ่ย ดีแล้วล่ะ ที่ลูกถามคำถามนี้ จะได้อธิบายให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ตามสภาวธรรมความเป็นจริง พระยาธรรมเอ่ย ความสำเร็จบนโลกใบนี้มีมากมาย หลายสิ่งหลายอย่างนับไม่ถ้วน ความสำเร็จของคนเรา มีเป้าหมายที่แตกต่างกัน ยังไม่สามารถ ที่จะตัดสินได้ว่าเป้าหมายของใคร คือความสำเร็จ ที่ดีที่ถูกต้อง เพราะเป้าหมายของคนเราสำเร็จและแตกต่างกัน ดวงจิตผู้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ประสบความสำเร็จ และได้บรรลุถึงเป้าหมาย ของตนมากมายแต่ก็เป็นการ บรรลุเป้าหมายที่ไม่เที่ยงแท้ ไม่สิ้นสุดไม่จีรังยั่งยืน เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ดับไป เป็นไปตามกฎของธรรมชาติในวัฏสงสาร พระยาธรรมเอ่ย และอีกประการหนึ่งก็คือ บุคคลผู้ที่ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญ แต่ละคนที่ได้ทำสมาธิ ที่ได้ฝึกฝนจิตนั้น ก็มีการบรรลุ ถึงขั้นต่างๆหลายรูปแบบ บางคนก็บรรลุถึงฌานสมาบัติต่างๆบางคนก็มีญาณรู้ในเรื่องต่างๆบางคนก็เกิดฤทธิเดช สามารถที่จะเหาะเหินเดินอากาศได้ สิ่งเหล่านี้ก็คือการบรรลุ ในการประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญในรูปแบบต่างๆก็ยังมีหลายรูปแบบ หลายสิ่งที่ปรากฏขึ้นสำหรับการบำเพ็ญภาวนา หรือบำเพ็ญปฏิบัติ ด้วยสมาธิ ด้วยการฝึกฝนอบรมจิต พระยาธรรมเอ่ย แต่สิ่งเหล่านี้ก็ยังคงเป็นความสำเร็จและเป็นการบรรลุ ในแบบของการ บรรลุในการฝึกจิตในรูปแบบต่างๆเท่านั้น ทำให้จิตนั้นมีพลังและเกิดฤทธิ์ขึ้นมา ทำให้เกิดสภาวะต่างๆขึ้นเป็นขั้นๆ ตามกำลังของฌานตามกำลังของความรู้ ความเข้าใจตามกำลังของความดีที่สั่งสมและทำไว้ เป็นปกติธรรมดาเช่นนั้น แต่การบรรลุเป็นขั้นๆเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถ ที่จะพิสูจน์ได้ว่าการบรรลุเช่นนี้อย่างนี้ คือการบรรลุอย่างแท้จริงเพราะการบรรลุถึงสิ่งเหล่านี้ ก็ยังคงเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน ยังอาจเปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยนไปเป็นอื่นได้ กำลังฌานก็เสื่อมลงได้ สิ่งที่เคยได้ด้วยวิชาความรู้ต่างๆหรือการห่อเหินเดินอากาศได้ ด้วยอิทธิฤทธิ์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็ยังคงเปลี่ยนแปลงได้ตามเหตุของมัน ซึ่ง ยังคงเป็นความแตกต่างในการบรรลุและสำเร็จ ส่วนการบรรลุธรรมนั้นพระยาธรรมเอ่ย คือการบรรลุเป้าหมายอันสูงสุดแห่งการปฏิบัติ และบรรลุเป้าหมายอันสูงสุดที่องค์พระศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากลำบาก เสาะแสวงหาทางจนเจอและประกาศบอก พระยาธรรมเอ่ย การบรรลุธรรมอันสูงสุด และการบรรลุธรรมนั้น จึงเป็นประตู ที่เปิดออก ให้ลูกนั้นเข้าสู่ อาณาจักรแห่งความเป็นอิสระ คืนสู่ แดนแห่งความว่างความสุขความสบาย ที่เป็นของจริงของจีรังยั่งยืน ไม่มีเกิดมีตายในวัฏสงสารนี้อีก ฉะนั้นการบำเพ็ญจนบรรลุถึงซึ่งการเป็น องค์พระอริยเจ้าในแต่ละขั้นแต่ละระดับ และขยับจนถึงการบรรลุ ถึงซึ่งการเป็นผู้รู้ตื่น ผู้รู้แจ้งโลกนั้น จึงเป็นบุคคลผู้ที่สามารถฝึกฝน ให้บรรลุธรรมได้อย่างแท้จริง บุคคลผู้บรรลุธรรมได้อย่างแท้จริงแล้ว จึงเป็นบุคคลผู้ที่เป็นของแท้แน่นอนนี่คือประการที่หนึ่ง คือเป็นผู้ที่เที่ยงแท้แล้ว เป็นพระอรหันต์อย่างแท้จริงแล้ว ไม่มีเสื่อมไปดับไปไม่มีแปรเปลี่ยนไปไม่มีอะไรให้ต้องเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรอีกแล้ว จิตดวงนั้นสว่างไสวอย่างรู้ตื่น เป็นเช่นนั้นอย่างแน่นอนไม่มีเปลี่ยนแปลงไปอีก ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย บุคคลผู้บรรลุธรรมแล้วอย่างแท้จริง จึงเป็นบุคคลผู้ที่ เป็นของแท้แน่นอนแล้วจิตนั้นรู้ตื่นไม่มีวันดับ จิตนั้นถึงนิพพานไม่มีสิ่งใดในวัฏสงสาร หลอกลวงได้อีกต่อไป นี่คือประการที่หนึ่ง ส่วนต่อไปประการที่สอง จะต้องเป็นผู้มีธรรม เป็นผู้เข้าใจในธรรม เป็นผู้ที่บรรลุในธรรมอย่างแจ่มแจ้งอย่างแท้จริง คือ บุคคล เหล่านั้นจะเป็นผู้รู้และเข้าใจตามกฎธรรมชาติ เข้าใจตามทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดำเนินอยู่เป็นไปอยู่ อย่างท่องแท้เป็นผู้ทรงธรรม เป็นผู้เห็นธรรมเป็นผู้มีธรรมเหล่านั้นเป็นปกติ จึงเป็นบุคคลผู้บรรลุธรรม พระยาธรรมเอ่ย เมื่อดวงจิตใด ที่สามารถฝึกฝนตนจนรู้ตื่นรู้แจ้งในธรรม เข้าใจและเห็นเหตุทุกอย่างตามธรรมดา ปกติเช่นนั้นอย่างนั้น ลูกเอ๋ย บุคคลเมื่อประพฤติปฏิบัติจนถึงจุดนี้ ก็จะเป็นบุคคล ผู้บรรลุธรรมแล้ว อย่างแท้จริง พระยาธรรมเอ๋ย ส่วนต่อไปประการที่สาม คือบุคคลผู้ที่ประพฤติปฏิบัติ จนเข้าถึงซึ่ง ความเป็นองค์พระอรหันต์แล้วอย่างแท้จริงถูกต้องเท่านั้น ซึ่ง การที่บุคคลทั้งหลายจะเข้าใจว่าตน เป็นองค์พระอรหันต์แล้วนั้นย่อมเป็นไปได้ แต่ความจริงก็คือความจริงพระยาธรรมเอ่ย บุคคลผู้ไม่ถึงการเป็นองค์พระอรหันต์ ยังไงก็จะต้องติดอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในวัฏสงสารนี้ไม่มีทาง ที่จะถึงนิพพานเลย พระยาธรรมเอ่ย บุคคลผู้ที่เป็นพระอรหันต์แล้ว ต่อให้จะคลุกอยู่ในโลก คลุกอยู่กับกิเลสตัณหา อยู่ในวัฏสงสารนี้ จิตของท่านก็ย่อมถึงซึ่ง การเป็นองค์พระอรหันต์แล้วอย่างแท้จริง ฉะนั้นบุคคลผู้บรรลุธรรมแล้วอย่างแท้จริง ประการที่สาม จึงเป็นบุคคลผู้ที่ เป็นพระอรหันต์แล้วอย่างแท้จริงเท่านั้นละพระยาธรรม ลูกเอ๋ย การบำเพ็ญปฏิบัติ บรรลุถึงเป้าหมายอันสูงสุดควรเป็นการบรรลุถึงการบรรลุธรรมโลก และบุคคลผู้บรรลุธรรมควรมีตามสามประการที่กล่าวไปแล้วนั้น เช่น 1. เป็นของแท้จีรังยั่งยืนไม่มีทางกลับคืนสู่โลกสมมุติ เป็นของเที่ยงแท้แล้วคือจิตดวงนั้น สว่างไสวเช่นนั้นไม่มีทางกลับคืนสู่โลกแห่งความจำปลอม ประการที่สองคือ เป็นบุคคลผู้ทรงธรรม เป็นบุคคลผู้รู้ธรรม เป็นบุคคลผู้ ที่อยู่เหนือธรรมทั้งหลาย สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าดู สักแต่ว่าเห็น เห็นทุกสรรพสิ่งดำเนินไป และจะต้องเป็นบุคคล ผู้ที่เป็นพระอรหันต์ที่แท้จริงเท่านั้น ที่ไม่ใช่การเข้าใจไปเอง ว่าบัดนี้ตนเป็นองค์พระอรหันต์แล้ว เช่นนี้ล่ะพระยาธรรมเอ๋ย ลูกก็จง ค่อยๆพิจารณาธรรมเหล่านี้ตรึกตรองดู ให้เห็นตามความเป็นจริง ดังที่ได้กล่าวไปแล้วนี้ ลูกก็จะสามารถที่จะถ่ายทอดธรรม แห่งการเป็นผู้บรรลุธรรมอย่างแท้จริง หรือตามสภาวธรรมที่ลูกได้เห็นถึง5ประการ ณ เมืองพุทธคยา ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เมื่อครั้ง 2,000 กว่าปีที่ผ่านมา เช่นนี้ล่ะพระยาธรรมเอ่ย
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณ พระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง ลูกพอจะเข้าใจแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมไป ประพฤติปฏิบัติตาม ฝึกฝนตาม ให้ลูกเป็นผู้ที่เข้าถึงการบรรลุธรรมเป็นขั้นๆ และให้ลูกนี้ได้เข้าสู่สภาวธรรมของความ เป็นของแท้แน่นอน ไม่มีการดับสลายไปเป็นอื่นไปได้ เป็นจิตที่เป็นพุทธะแล้ว ลูกจะพยายาม ฝึกฝน ประพฤติปฏิบัติ ให้ลูกเป็นผู้ทรงธรรม เป็นผู้มีธรรม เห็นธรรม เป็นผู้อยู่เหนือธรรม ลูกนี้ จะพยายามประพฤติปฏิบัติ ให้ลูกถึงซึ่งการเป็น องค์พระอรหันต์ที่แท้จริง ที่ไม่สามารถ ที่จะมีสิ่งใดหลอกลวง ให้ว่าตนนั้นเป็นอรหันต์ทั้งที่ไม่เป็น ให้ลูกนี้เป็นอรหันต์ ของแท้ของจริง หมดกิเลสรู้ตื่น ปราศจากทุกข์ และถึงนิพพานอย่างนิรันดร ตามคำสอนของพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกได้เดินทางไปยัง ประเทศอินเดีย และก็ได้ทำพุทธพิธีทุกประการตามพระบัญชาแห่งองค์พระศาสดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว และได้เดินทางกลับมาสู่ประเทศไทย อย่างปลอดภัย ภารกิจหน้าที่ทุกอย่างสมบูรณ์ดี กลับมาทำหน้าที่ด้วยการตอบแทนพระคุณ มารดาผู้ให้กำเนิดกายนี้ และทำหน้าที่ปลดรหัสล็อก ที่ตนนั้นจะต้องปลดเพื่อเดินต่อไปยังบ้านเกิดแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาประทานพลังพุทธบารมีปกปักรักษาคุ้มครองและคอยช่วยเหลือปลดทาง ปลดรหัส ที่ล็อกทางที่ลูกจะเดินไป ทุกรหัส กราบขอบพระคุณพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะตั้งใจพิจารณาธรรมทุกอย่างให้ละเอียดแจ่มแจ้ง พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ